สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง HK Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รถบ้านและเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณคือคนรักรถยนต์หรือไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบอิสระแบบ อาร์ วี ห้ามพลาดช่องนี้โดยเด็ดขาดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่ล่าสุดจากพวกเรานะครับ วันนี้เราขอพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในรถบ้านที่หรูหราที่สุดแห่งปีจากค่ายรถระดับโลกอย่าง Mercedes-Benz กับรุ่น สองพันยี่สิบหก Motorhome RV ที่ผสมผสานความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะระดับพรีเมียมไว้ในคันเดียว รถบ้านรุ่นนี้ไม่ได้มาแค่เป็นบ้านเคลื่อนที่ แต่มันคือการเดินทางอย่างมีระดับที่พร้อมมอบประสบการณ์แบบโรงแรม ห้า ดาวในทุกกิโลเมตร ดีไซน์ภายนอกของ Mercedes-Benz Motorhome RV สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยความเรียบหรูในสไตล์เยอรมัน ผสมผสานกับเส้นสายที่ดูทันสมัย ไฟหน้าแบบดิจิตอลไลท์ระบบอัจฉริยะที่สามารถปรับองศาและความเข้มของแสงได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและสภาพอากาศ ตัวรถมีความยาวประมาณ แปดจุดสอง เมตร กว้าง สองจุดห้า เมตร และสูง สามจุดสี่ เมตร ด้านหน้าใช้กระจังหน้าทรงพานาเมริคาน่าพร้อมโลโก้ Mercedes ขนาดใหญ่ที่โดดเด่นและไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและปลอดภัย เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความหรูหราแบบเดียวกับที่คุณพบในรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นเรือธงการตกแต่งเน้นวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้นุ่มลื่นลายไม้โอ๊กแท้ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เบาะนั่งหนังแท้สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมฟังก์ชันนวดอัตโนมัติและระบบระบายความร้อน พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางแบ่งเป็นโซนต่างๆ อย่างลงตัวมีพื้นที่นั่งเล่นพร้อมโซฟา L-shape ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ มีจอสมาร์ททีวี ห้าสิบ นิ้วระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester พร้อมบลูทูธและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบ Wi-Fi ภายในรถทำให้สามารถทำงานหรือสตรีมวิดีโอได้ตลอดเวลา ห้องครัวภายในรถถูกออกแบบมาอย่างครบครัน ประกอบด้วยเตาไฟฟ้า สอง หัวซิงค์ล้างจานแบบสแตนเลส เตาอบไมโครเวฟ ตู้เย็นขนาด หนึ่งร้อย ลิตร พร้อมช่องแช่แข็งแถมยังมีเครื่องชงกาแฟแบบ built-in จากแบรนด์ Nespresso ที่สามารถใช้งานได้ด้วยระบบควบคุมกลางผ่านหน้าจอสัมผัส ห้องน้ำในตัวมีฝักบัวอาบน้ำแบบ rain shower พร้อมระบบน้ำอุ่นอัตโนมัติชักโครกระบบกดน้ำแบบสุญญากาศ และพัดลมระบายอากาศมีการติดตั้งกระจกกันฝ้าและเครื่องดูดไอน้ำทำให้ใช้งานสะดวกแม้อยู่ในพื้นที่จำกัด ขุมพลังของ Mercedes-Benz Motorhome RV สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ผสานพลังจากเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียงทวินเทอร์โบให้พลังงาน สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ารวมพลังทั้งหมด สี่ร้อยสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี Tronic พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ปรับแรงบิดแปรผันตามสภาพถนน ระบบการสะเทือนของรถได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะสมกับการบรรทุกหนัก มาพร้อมระบบถุงลม AIRMATIC ที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตามลักษณะถนน หรือเวลาจอดพักเพื่อความสมดุลระบบเบรกมี เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบความปลอดภัยรอบคันทั้ง Active Lane Assist Blind Spot Monitoring และ Adaptive Cruise Control รุ่นใหม่ จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือระบบพลังงานแบบ Off-Grid ที่ประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาขนาด แปดร้อย วัตต์ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่สามารถจ่ายไฟให้ระบบทั้งหมดในรถได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีระบบสำรองไฟผ่านเครื่องปั่นไฟเบนซินขนาดเล็กที่ทำงานเงียบ ระบบควบคุมกลางของรถเป็นแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Motorhome Edition ที่ออกแบบมาเฉพาะสามารถควบคุมอุณหภูมิแสงไฟฟ้าระบบน้ำระบบเสียงและสถานะพลังงานผ่านหน้าจอกลางหรือแอปบนมือถือได้อย่างสะดวก ในด้านความปลอดภัย Mercedes-Benz ไม่เคยละเลยระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า Collision Prevention Assist กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนล้า ระบบช่วยจอดอัตโนมัติรวมถึงระบบเรียกความช่วยเหลืออัตโนมัติผ่าน Mercedes Me หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ราคาจำหน่ายของ Mercedes-Benz Motorhome RV สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความหรูหรา เทคโนโลยีและคุณภาพระดับโลกที่คุณจะได้รับ นี่คือสุดยอดรถบ้านที่รวมความเป็นยนตรกรรมระดับไฮเอนด์เข้ากับไลฟ์สไตล์แบบอิสระ สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางอย่างมีระดับ รถคันนี้พร้อมจะเป็นบ้านที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณทั่วทุกแห่ง ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง HK Auto Review ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่รถบ้านสุดหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยอีกมากมายจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ